ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดถ้ำพุหว้านะคะ เงียบมากนะคะเพื่อนๆ นี่ บรรยากาศ ขับมา ฝั่งนู้น แล้วก็ฝั่งนี้ เดี๋ยวดื่มโค้กก่อน เดี๋ยวมิวจะพาเพื่อนๆไปดูฝั่งเยอะบ้าน พามิกะเที่ยววัดนะคะ <laughs> มากาญจนบุรี นี่สวยมากเลย เอซาเมเนเซียสาระมาดูเลย ต้นไหน มิวไม่รู้นะคะว่าที่กราบอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย นี่ข้างใน ดูข้างใน นี่นะคะ คุณชาญชัยชาวลิตกิจเจริญ และครอบครัว นี่ เดี๋ยวขึ้นไปกราบก่อนนะคะ เย็นมากเลย ตุเลย พอไม่กลับมากราบพระ นี่พระพุทธรูป ตรงนี้สวยมากเลย ใหญ่มาก นี่ ใหญ่มากเลยเนาะพี่กะ
อ๋อ ได้
<laughs> ใหญ่มาก แบบ เขาเรียกอะไรนะ ที่ใหญ่มากเลยนะคะเดินไม่ทั่วเลยนะคะเพื่อนๆ ดู กว้างขวางใหญ่มากๆ <laughs> เดี๋ยวมิวนะคะจะพามิกะเดินเข้าไปข้างในนี้นะคะ เมื่อกี้เดินเกือบตก <laughs> จะพามิกะเข้าไป
อนุญาตสร้างบุญสร้างกุศล เราได้มาชมบุญสร้างองค์พระเจ้าแม่ ให้ครอบครัวเรา ด้วยการจารึกชื่อนามสกุล
เขาบอกว่าต้องถอดรองเท้านะคะ
ในกองทัพ
แล้วก็เช็ค อุณหภูมิไป มิกะเป็นคนที่ไม่นับถือศาสนานะคะ ที่บ้านเขาเนาะไม่นับถือศาสนา นี่สวยมาก อ้าวมีพระสวดด้วย ไป อ๋อเป็นถ้ำแบบนี้ นี่ไง สอนมิกะใส่ลงไปนี่ สิ
Otetaanko tämmönen vai?
Joo, sitten tuolla. Minulle vai? <laughs> เมื่อกี้สอนให้มิกะไหว้แล้วนะคะ ใส่ตังค์ แล้วก็ปิสตาเซียละ Missä sinä haluan laittaa tämä tai tonne päällä.
Tänne varmaan pitää mennä. Aika tämä auki on.
Kuinka monta? Tämä sitten pistä.
Voi haluaa.
Joo. Mikäไปฝั่งนู้น Noin. Joo. Kuinka monta siellä on?
Kolme varmaan.
ข้างในมีสามนะ
Kaikkien sitten yksi varmaan.
Joo, laita. Sinä ei saa laittaa. Se korkea, Mika.
Ei mitään. No missä ei ole.
เสร็จแล้ว ไป สวยนะคะ เงียบ <laughs> เย็นมากอู้ มิกะ kaunis. Mikä? Kaunis. Tuolla kato, siellä on.
Oh, joo, hieno paikka.
มิกะชอบอีกแล้วนะ <laughs> มิกะ เนี่ยเขาชอบถ้ำไง สวย สวยมาก นู่น อันนี้บริเวณนะคะ ลงฝั่งนี้ก็ได้ เอออันนี้น่าจะเป็นทางขึ้นนะเปล่า มิกะชอบ ไปจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่าง ฝั่งนี้สวยนะ มา พุทธรูป Se on munkin ennen täällä siksi näkee pää siellä sitten seisoo.
Ja ne on ottanut pois sen sitten.
Joo. Onko kaunis?
Oh. Tosi, tosi hieno.
สวยนะคะฝั่งนู้นอุ้ย อันนี้ทางเข้ามานะคะ พอเข้ามาก็จะเป็น หลวงปู่อยู่ฝั่งนี้ เมื่อกี้หนูตกใจเลย นี่นะคะ มิกะแบบบอกว่าอันนี้มันเป็นจริงเหรอ ฉันไม่เคยเห็นเลยอะไรเงี้ย นี่นะ สวยเนาะ
สวย
ดูนะคะโอ้ย สวยมากเลย เดี๋ยวจับหน่อยนะ Joo, se on oikein.
Joo.
ตอนนี้ออกมาแล้วนะคะ
หากว่าได้พักก็คือ
ข้างในสวยมาก สวยมากค่ะเพื่อนๆถ้าใครมาการ
เดี๋ยวมาหลวงพ่อท่านก็จะเอาใจเขา
ก็ลองมาเที่ยวดูนะคะ
รอแหล่รอทั้งภาพ
วัดถ้ำพุว่านะคะ ข้างในแบบสวย
ใครมาเราจะได้กราบไหว้
สวยนะคะหนูได้เลขอะไรนะเซียมซีนะคะ
ใครมา
มา 54เลข54นะคะ
มาเลือกคุณพ่อ
เดี๋ยวเอา ไว้ซื้อหวยงวดหน้า มิกะชอบมากเลยเมื่อกี้เขาชอบดูถ้ำเนาะเขาไม่เคยเห็น ก็เลย พามาดูนะคะ ว่าจะไป น้ำตกเอราวัณเดี๋ยวดูก่อน Onko onไงไอ้กะ เม เนก
Ei varmaan tänään vielä.
เอไป น่าจะนอนอยู่ที่นี่อีกสักคืนละมั้ง ถึงได้กลับไป ฝั่งบ้านเราอะ Mihin menee sitten seuraava paikka?
Ei, mitä sieltä tulee?
โอ้ยร้อน โอ้ยสวยมาก ดูว้าว เงียบ สวยนะคะ สวยมาก เป็นวัดที่สวย แล้วก็พื้นที่ใหญ่มาก นี่ องก็อ้อยเกณฑ์ อ๋อ หญ้าไม่ใช่ของแท้นะคะ แต่เนี่ยของแท้ อุ้ย ของจริงไม่ใช่ของแท้ ของจริง สวยเนาะมิกะ มิกะบอกว่าสวยมากเลย ข้างในเป็นถ้ำพญานาค ถ้ำนาคา บริเวณโคตรใหญ่เลย นี่ มีเข้าไปไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ปอยสตมา ดูนะคะ มิกะขับมาข้างทางนะคะ เจอ มะขาม เขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็น <laughs> Onko ensimmäinen kerta?
Ensimmäinen kerta.
ครั้งแรกนะที่มิกะเจอต้นมะขาม แล้วก็ มีลูกดกขนาดนี้นะคะ เห็นไหม เยอะเนาะ
Joo, aika isojakin ne on tuolla ylhäällä.
นี่ kato tosi paljon.
Melkein tulisi mieli maistaa.
Mene, ota.
Ei uskalla.
Vanha. เหมือนไอ้วัดเนี้ยนะคะเหมือนเขายังสร้างไม่เสร็จเลยอะ พญานาค เหมือนสร้างยังไม่เสร็จ ตอนนี้มากินข้าวอยู่ริม แม่น้ำนะคะ อันนี้เป็นแพเนาะ มิวเคยไปนอนบนแพด้วยนะ ตอนที่มาทัศนศึกษากับ เพื่อนๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็นอนบนแพนะ ฝั่งนู้นอันนี้เป็นครัวคุณอ้อยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาร้านอาหารครัวคุณอ้อยนะคะ อยู่ติดแม่น้ำเลยสั่งอาหารไปแล้วนะคะมีข้าวผัดทะเลไซส์กลางนะคะแล้วก็มี แกงป่า เอ้ย แกงหมูป่านะคะแล้วก็มีอะไรวะ อีกอันหนึ่งนะปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ <laughs> ตอนนี้แดดเผามากๆเลย ในโทรศัพท์เหมือนดูข่าวเนาะแต่ที่จริงแล้วแดดแบบหน้าแบบโคตรอันนี้เลยนะคะ มิกะแดดก็เผา
แดดกะเพรา
แดดเผาแบบแดงหมดเลยนะต้องไปซื้อ ว่านหางจระเข้อร่อยเวรามาทา วันนี้ไม่ใส่เสื้อแขนสั้นนะคะดูปกติเขาจะใส่เสื้อกล้ามขับรถอะไรเงี้ยแต่วันนี้ <laughs> มาค่ะเดี๋ยวเรามาชิมอาหารกันนะคะอันนี้เป็น หมูป่านะคะ หน้าตาเผ็ดมาก <laughs> มิกะจะกินได้ไหม
กินชอบ
เดี๋ยวมาดู เผ็ดมาก มิกะกินได้ไหมเนี่ย ต่อไปเป็นข้าวผัด ทะเล เผ็ดแต่อร่อยนะ จะบอกว่าแกงป่าที่น่าเผ็ด อร่อย
ข้าวผัดทะเล อร่อย
แซ่บ อันนี้เป็นปลา ข้างล่างจะเป็นน้ำปลา อ๋อกรอบมากนะ มีแซลมอน ดูนะคะข้างใน เป็นน้ำจิ้ม แมลงวัน <laughs> ดูนะคะ ต่อไปให้สามีลองชิมนะคะ ข้าวผัด <laughs> องก็คือแบบ ฝั่งโน้นจะมืดนะ
อืม แบบ
ดูผม
มันpitkä.
ไม่สตาร์มา หมูป่า เราไม่ถือนะคะเพราะเรากินด้วยกันแล้วเนาะ เราไม่ได้สั่งมาเยอะเพราะว่ากลัวกินไม่หมด
Mm.
<laughs> ไม่แต่ เผ็ด
มาก
ฮะ
เผ็ดมาก
มิกะอยาก
Tulinen.
ไอตอนเขาถามว่าเอาเผ็ดไหมมิกะบอกเอาเผ็ดเผ็ด
Ehkä ensin tuntuu enemmän.
ชิมอีก
No ei se niin tulinen ollutkaan ensin. Ensin tuntuu enemmän.
Mutta on hyvä.
Hyvä.
Niin tämä.
Kala.
ใส่น้ำจิ้มด้วย
Hyvä.
มิวเห็นร้านนี้เห็น โกตีมากินด้วยนะคะ แซ่บเนาะ
Leo.
<laughs> มีค่ะ
Of course. Ja sieltä tuli. No. No.
แมวแมว แมวด้านล่าง เดี๋ยวดูวิวฝั่งนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะย้ายมาให้เห็น เผ็ดจะอร่อยเนาะ
Naama on
เกียร์ซิ
Ehkä se on vähän liian vahva minulle.
Tämä jo vuokralla tämmönen menee ympäri, se on kiva myös.
Joo.
Sama, mutta eri.
Se on vähän kuva.
ใกล้หมดแล้วนะคะ มิกะ <laughs> ให้กลางแมว
No, hyvä se on. อร่อย อร่อย
คุยกับแมว
กินกิน
คุยกับแมว
นี่